แน่นอน ต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ ห้าร้อย คำเกี่ยวกับ Russian Pantsir เอส หนึ่ง in Action พร้อมข้อมูลตามโครงสร้างที่คุณต้องการ และทั้งหมดเป็นย่อหน้าเรียงต่อกันโดยไม่มีหัวข้อ พร้อมการเปิดวิดีโอด้วยข้อความต้อนรับแบบทั่วไปของช่อง ยินดีต้อนรับสู่ Two Village ที่นี่เรานำเสนอเรื่องราวยานยนต์และเทคโนโลยีจากทั่วทุกมุมโลก และวันนี้เราจะพาคุณไปดูอาวุธป้องกันภัยทางอากาศที่เป็นที่พูดถึงอย่างมากในแวดวงทหาร ระบบป้องกันภัยทางอากาศ Pantsir เอส หนึ่ง ของรัสเซีย ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้รับการปรับปรุงใหม่ทางด้านเทคโนโลยีและประสิทธิภาพในการปฏิบัติการที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในระบบที่น่าเกรงขามที่สุดในสนามรบปัจจุบัน Pantsir เอส หนึ่ง เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ถึงกลางที่ติดตั้งบนยานยนต์ล้อยาง มีหน้าที่หลักในการยิงสกัดขีปนาวุธนำวิถี เครื่องบินรบและโดรนในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มันมาพร้อมกับการอัปเกรดใหม่ของหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายรุ่นใหม่ที่มีความแม่นยำสูงกว่าเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และระบบยิงที่สามารถตอบสนองภัยคุกคามในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ทำให้การป้องกันในสถานการณ์จริงมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ระบบ Pantsir เอส หนึ่ง ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบกำลังสูงที่รองรับการใช้งานในสภาพภูมิประเทศหลากหลาย โดยการเคลื่อนที่ของตัวรถนั้นใช้ระบบขับเคลื่อนล้อทั้งหมดแบบ แปดคูณแปด ทำให้สามารถเดินทางในพื้นที่ยากลำบาก เช่นพื้นทรายหรือภูเขาได้ดีเยี่ยมในด้านสมรรถนะระบบสามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง และยังมีช่วงล่างแบบไฮดรอลิกที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงเมื่อต้องยิงในขณะเคลื่อนที่ แม้ว่าจะเป็นระบบทางทหารแต่ในด้านนะคะองค์การบริโภคน้ำมัน Pantsir เอส หนึ่ง ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับอาวุธที่มีขนาดใกล้เคียงกัน โดยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร ลิตรในสภาวะใช้งานปกติขึ้นอยู่กับลักษณะภูมิประเทศและภารกิจที่ต้องปฏิบัติ ภายในของห้องควบคุม Pantsir เอส หนึ่ง ได้รับการออกแบบให้ทันสมัยและสะดวกสบายยิ่งขึ้น โดยมีที่นั่งสำหรับผู้ควบคุมและพลยิง พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ และระบบควบคุมด้วยจอยสติ๊กที่ช่วยให้สามารถสั่งยิงได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว แม้ในสถานการณ์ที่มีแรงกดดันสูง ในด้านการเชื่อมต่อและ Infotainment Pantsir เอส หนึ่ง ยังมีระบบสื่อสารภายในที่สามารถติดต่อกับศูนย์ควบคุมกลางได้แบบเรียลไทม์ผ่านดาวเทียม พร้อมทั้งระบบบันทึกข้อมูลการยิงและการป้องกันแบบอัตโนมัติ เพื่อวิเคราะห์หลังปฏิบัติการได้อย่างละเอียด ในด้านความปลอดภัยและเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ปฏิบัติงาน ระบบ Pantsir เอส หนึ่ง มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ตรวจจับการถูกล็อกเป้าโดยเรดาร์ข้าศึก ระบบขัดขวางสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ และระบบป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ขั้นสูง เพื่อให้มั่นใจว่าอุปกรณ์จะทำงานได้ต่อเนื่องแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสูง สุดท้ายนี้ระบบ Pantsir S หนึ่ง ของรัสเซียในปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นตัวอย่างของความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีทางทหารที่น่าทึ่ง ทั้งในด้านประสิทธิภาพความคล่องตัวและความทันสมัยเหมาะสำหรับการใช้งานในสนามรบสมัยใหม่ และแน่นอนว่าเราจะคอยติดตามและอัปเดตข้อมูลล่าสุดให้คุณที่นี่บน Two Village สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า หากต้องการให้มีเสียงบรรยายแบบจริงจังหรือแปลเป็นภาษาอังกฤษภายหลัง ก็บอกได้นะ